สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรขายยาของเจ้าแม่แดนใต้ Queen of the South ความเดิมตอนที่แล้วคือชัยชนะครั้งใหญ่ของเตเรซา เธอกำจัดนายพลกอเตสโดยความร่วมมือจากหลายฝ่าย กำลังคนจากโบอาส อาวุธของคิงจอส และตามหาแหล่งกบดานของกอเตสโดยการส่งกามิล่าเข้าไปเป็นเหยื่อล่อ ทุกอย่างออกมาตามคาด เตเรซาได้เป็นเจ้าของชินาลัวทอดยาวจนไปถึงฟีนิกซ์ แต่ที่นอกเหนือกว่านั้นคือตัวตนของคาสเตล เท่าที่เปิดเผย คาสเตลนี่แหละที่เดินเกมให้เตเรซาต้องมาซื้อของจากเธอ กำลังมองหาแอปสตรีมมิ่งเจ้าดังอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำให้ลองนี่ Netflix Premium โดยทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ราคาใหม่เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีหนังและซีรีส์มากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง รับชมได้ตลอดเวลาประวัติการดูไม่หาย ใช้ได้กับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ มาคนเดียวก็สมัครได้ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารเพิ่ม สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาจอยกับพวกเราได้ บอกว่ามาจากช่องหมีสรุปให้นะ เรามีกิจกรรมให้ลุ้นกันแบบจัดหนัก แจกจริง ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจเชิญกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรา เอ็น เอฟ Theater เปิดซีซั่นด้วยคำแนะนำจากหัวหน้าแก๊งขายาเมนโดซา การบริหารแก๊งก็เหมือนซิ่งมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยหกสิบฝ่าดงรถติด ทุกการคำนวณทุกความผิดพลาดทำให้เกิดผลกระทบร้ายแรงได้ ไม่มีใครเอาคู่มือการเป็นหัวหน้าแก๊งให้คุณ การตัดสินใจยากๆจึงตกเป็นหน้าที่ของคุณ และเมื่อลูกน้องทำให้คุณผิดหวัง ถึงมันจะลำบากใจ คุณก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเขี่ยทิ้งไปซะ หลังยิงลูกน้องตัวเองทิ้ง เตเรซาก็มาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชน ทำตัวให้ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่มันออกมาเป็นแบบนี้ เพราะประวัติศาสตร์และธรรมชาติของมนุษย์ มันพิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า การอยู่บนจุดสูงสุดนั้นต้องเปื้อนเลือดเสมอ เตเรซามาที่นี่เพื่อเปิดงานอะไรสักอย่าง พอตัดริบบิ้นพลุเฉลิมฉลองกับตำรวจก็ตามมาติดๆ เป้าหมายของพวกเขาคือเตเรซาเมนโดซา แต่ถ้าหากถามว่าเธอรู้สึกเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า ก็ให้สีหน้าเป็นคำตอบแล้วกัน ย้อนกลับมาช่วงเวลาปัจจุบัน นิวออร์ลีน รัฐแห่งหนึ่งในอเมริกาที่มีพื้นที่ติดทะเล พื้นที่ในแอริโซนากลายเป็นของเตเรซาอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เธอไม่ได้หยุดแค่นั้น เตเรซายังคงขยายอาณาจักรต่อไปเรื่อยๆ และมีลูกน้องที่ไว้ใจได้ โบอาส ถึงอารมณ์จะไม่ค่อยคงที่ แต่ก็ไม่มีใครปกครองชินาลัวได้ดีไปกว่าเขา ดินแดนเม็กซิโกทำหน้าที่รับสินค้าจากโคลัมเบีย จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการพรางตัว ยัดใส่อะไรก็ได้ไม่ให้ผิดสังเกตจนเกินไป เมื่อแปลงโฉมเสร็จแล้วก็จะเป็นงานถนัดของคิงจอส ขนมันขึ้นเรือจากเม็กซิโกมาเทียบท่าที่นิวออร์ลีน ติดสินบนพนักงานท่าเรือนิดหน่อยก็เอาเข้ามาได้แบบไม่ต้องตรวจสอบ อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันก็คืออนาคตอันสดใส ใช่ว่าจะมุ่งแต่ค้ายาอย่างเดียว เตเรซาเองก็อยากมีธุรกิจที่ขาวสะอาด เธอพาโปเตมาดูที่ดินพาณิชย์ขนาด สองพันแปดร้อย ตารางเมตร ร้านอาหาร ร้านค้า โรงหนัง รวมๆแล้วเป็นห้างสรรพสินค้า เตเรซาอยากมีธุรกิจถูกกฎหมาย การขยายอาณาเขตก็เพื่อหาเงินมาสร้างอนาคต ถึงจะฟังดูแปลกแต่มันกลายเป็นเรื่องปกติ เหล่ามหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งต่างก็เริ่มจากอาชญากรรมกันทั้งนั้น ใช้เวลาไม่นานสินค้าจากโคลัมเบียก็ถูกส่งตรงมายังโกดังของเตเรซาแนบเนียนไร้การตรวจสอบ แต่ไม่กี่วินาทีหลังจากที่ของมาถึงก็มีกลุ่มคนขับรถเข้ามายังโกดัง คนคนนั้นคือคาสเตลผู้ผลิตรายใหญ่จากโคลัมเบีย โปเตคิดว่าเธอแค่มาโชว์อำนาจ แต่มันมีอะไรมากกว่านั้น ขอเริ่มจากข่าวดี คาสเตลใช้เส้นสายจากเพื่อนในรัฐบาลเม็กซิโกอย่างลับๆ ทำให้เตเรซาไม่ถูกประกาศจับในคดีฆาตกรรมกามิล่าวากาส ส่วนข่าวร้าย คาสเตลกำลังมีปัญหา กลุ่มชาวไร่โคลัมเบียกลุ่มเล็กๆกำลังเข้ามาแย่งธุรกิจของเธอ ที่แย่กว่านั้น พวกมันเตรียมส่งของไปยังนิวออร์ลีน เธอกำลังสงสัยว่าเตเรซาเป็นคนสั่งซื้อหรือเปล่า แน่นอนว่าต้องไม่ใช่ เตเรซาทำสัญญากับคาสเตลและเธอไม่ใช่คนผิดคำพูด แท้จริงแล้วคาสเตลไม่ได้มาเพื่อโชว์อำนาจ แต่เป็นความหวาดกลัว นับตั้งแต่จบเรื่องของนายพลกอเตส มันก็ผ่านมาแล้วประมาณครึ่งปี แผนการบุกตลาดนิวออร์ลีนจะไม่เหมือนครั้งก่อนๆ เตเรซาเน้นไปที่วิธีกระจายสินค้าแบบเก่า ส่งกันแบบมือต่อมือ และแผนนี้พวกเขาจำเป็นต้องมีพ่อค้ายารายใหญ่ ลาอูโรลิเกส เขาคือพ่อค้าชาวคิวบาอยู่ที่ไมอามี่ เขาขายได้ประมาณเดือนละหนึ่งตันทางตอนใต้ของฟลอริดา มีเส้นสายไปไกลถึงแคนาดา ปัญหาก็คือเขาเคยทำธุรกิจกับเอบิฟาเนียลและกามิล่า แต่พอสองคนนั้นหายไป ลาอูก็ต้องลักลอบขนของเอง ทำแบบลวกๆ แล้วก็โดนจับเป็นข่าวใหญ่ เตเรซาเข้าใจจุดอ่อนนั้นก็เลยอยากกล่อมให้ลาอูมาร่วมธุรกิจด้วย ที่สำคัญงานนี้ห้ามใช้ความรุนแรงโดยไม่จำเป็น อยู่เงียบๆ เพราะอีกไม่นานกลุ่มของเตเรซาจะเป็นเจ้าของธุรกิจถูกกฎหมายในนิวออร์ลีน ธุรกิจถูกกฎหมายที่ว่านั่นคือบาร์เตกิล่าครับ เตเรซาซื้อตึกเล็กๆ ตกแต่งปรับปรุงใหม่ใกล้เปิดให้บริการแล้ว เธอมีบาร์เทนเดอร์ฝีมือดีคนหนึ่งที่ชื่อเบอร์ดี้ แต่เข้าเรื่องสำคัญดีกว่า วันนี้มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานราชการมารอพบ ขอสรุปแบบเข้าใจง่าย กฎหมายรัฐนิวออร์ลีนอนุญาตให้พลเมืองชาวอเมริกาขายเหล้าเบียร์ได้ตามปกติ แต่ต้องขอใบอนุญาต จริงๆ เตเรซาขอไปแล้วครับ แต่ก็นั่นแหละแถวนี้มันเดินเรื่องช้า ข้าราชการอย่างพวกเขาก็ทำงานหนัก แล้วก็ค่าจ้างน้อย มาแนวนี้เตเรซาช่วยได้อยู่แล้วครับ เธอฝากให้ฮาเวียไปเปิดตู้เซฟ แต่ดูสีหน้าของเขาซะก่อนจะเอาเรื่องอย่างเดียวเลย บทสรุปคือเตเรซายอมจ่ายแต่โดยดีจะได้ไม่มีปัญหากวนใจตามมา อีกคนที่จะเข้ามามีส่วนสำคัญคือมาเซลดูมัส เขาไม่ชอบทานอาหารบนรถ แถมยังเป็นหัวหน้าสมาคมผู้ค้าผิวสี อันนี้ถูกกฎหมายนะครับ แบบว่าองค์กรไม่แสวงผลกำไรอะไรทำนองนั้น ดูมัสรับหน้าที่ที่แสนสำคัญนั่นก็คือการสอดส่องทุกคนที่เข้ามาทำธุรกิจในย่านนี้ รวมถึงเตเรซาเขาตามเธอมาสักพักแล้วครับ หลายๆ อย่างมันดูแปลกไปหน่อย เพื่อนบ้านใหม่ของเขามีบอดี้การ์ดคุ้มกันตลอดเวลาถึงสองคน มีโรงบ่มไวน์ที่ฟีนิกซ์ ถึงจะถูกกฎหมายแต่มันหลอกสายตาดูมัสไม่ได้ ปัญหาของเตเรซาดูเหมือนจะไม่ได้มีแค่เจ้าหน้าที่รัฐอย่างเดียว เมื่อไหร่ที่แก๊งใหญ่ขึ้น หัวขโมยก็ตามมา ทาซารายงานเรื่องนี้ไปถึงเตเรซา สินค้าจากเม็กซิโกมันหายไป ห้า กิโลกรัม และเท่าที่โปเตคิดออกมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่กล้าขโมยของโบอาส คิมิเนส เตเรซาไม่รอช้าติดต่อไปหาทันที ช่วงแรกเป็นการทักทายตามปกติ นายใหญ่กับลูกน้อง เรื่องใหญ่คือสินค้าที่ถูกส่งมามันหายไป ห้า กิโล โบอาสนี่รีบโบยให้ทาซาอย่างไว น่าเสียดายที่เตเรซาเชื่อใจทาซามากกว่า ทีนี้ภาระทั้งหมดจึงตกมาที่โบอาส เขาบอกกับเธอตรงๆ เตเรซาผมไม่มีวันขโมยของจากคุณ ผมสาบานได้ ถ้ามีคนทำงานให้ผม แล้วมันขโมยของจากคุณ ผมจะเอาเครื่องพ่นไฟ และผมจะบุกไปเผาบ้านทีละหลัง จนกว่าจะมีคนยอมรับสารภาพ สถานการณ์ของทั้งสองดูจะตึงๆกันขึ้นมาบ้าง เตเรซายกชินาลัวให้โบอัสบริหารก็จริง แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎของเตเรซา งานนี้ห้ามมีผู้บริสุทธิ์เดือดร้อน วางสายไปไม่ทันไรก็มีเรื่องเข้ามาเพิ่ม ดูมัสที่ซุ่มรออยู่นานแสนนานออกมาปรากฏตัวต่อหน้าเตเรซา อย่างที่บอกเขาวางตัวในฐานะหัวหน้าสมาคมผู้ค้า มีเจ้าของบาร์คนก่อนหน้าเตเรซามาแล้วห้าคน ไม่มีใครหาเงินจากที่นี่ได้เลย ก็แค่มาทักทายด้วยคำพูดถากถางนั่นแหละครับ สองคนนี้ไม่จบกันง่ายๆแน่ กลับเข้าสู่ประเด็นหลัก พ่อค้าท้องถิ่นที่ชื่อลาอู เขาชื่นชอบไก่สุดหัวใจ เร็วๆนี้ลาอูจะจัดงานแข่งใต้ดินแบบใหญ่เวอร์ค่าเข้าคนละ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ไม่ปล่อยให้รอนาน เตเรซาตรงดิ่งมาร่วมงานไก่ชนที่จัดขึ้นในโรงแรม บรรยากาศนี่คลึกคลื้นใช้ได้เลย เป้าหมายของเธอยังคงเหมือนเดิมนั่นคือลาอู เดินเข้ามาแนะนำตัวพร้อมกับขอนั่งคุยด้วย แค่ได้ยินชื่อเสียงลาอูก็ไม่มีปัญหา เขายินดีรับฟัง ดูเหมือนจะเรียบง่ายใช่ไหมครับ แต่คุณอย่าเพิ่งวางใจ ทันทีที่เตเรซายื่นข้อเสนอ ลาอูก็ชวนเปลี่ยนเรื่อง เห็นไก่นั่นไหม ตัวที่ใหญ่ที่สุด มันคือเจ้าหนูของฉัน ปาปิโต แทงข้างมันดูสิ มันฆ่าคู่แข่งมาแล้วนับไม่ถ้วน ตรงจุดนี้เตเรซาบอกไปว่าเธอไม่เล่นพนัน แต่กลับกัน ฮาเวียเลือกแทงฝั่งตรงข้ามปาปิโต หากเขาชนะนั่นหมายถึงเงินก้อนโต ถึงจะฟังดูกล้าเสี่ยงไปหน่อย แต่มันดันไปถูกใจลูกน้องของลาอู เขาเลือกแทงฝั่งตรงข้ามกับเจ้านาย และเราจะได้รู้กัน ในส่วนของข้อเสนอก็คือความปลอดภัย เตเรซาเดาว่าลาอูไม่คิดจะลักลอบขนของเอง ก่อนหน้านี้เขาใช้บริการเอบีฟาเนลกับกามิล่ามาตลอด พอสองคนนั้นหายไปลาอูก็มีงานเพิ่มมากขึ้น เตเรซาเสนอเส้นทางพิเศษในการลักลอบส่งสินค้า เสี่ยงน้อยกว่า ลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับล็อตแรก และอีก สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับทุกข้อตกลง พูดยังไม่ทันจบ ลาอูก็ตัดบทอีกรอบ เขาอยากจะดูเจ้าปาปิโต้ลงแข่งจะแย่อยู่แล้ว คู่นี้ถือเป็นบิ๊กแมตช์ประจำปี เงินเดิมพันสูงมาก ขีปนาวุธคิวบา ปาปิโต กับนักฆ่าเคนจุน ล็อกกี้ ระหว่างการแข่งเตเรซาก็อธิบายข้อตกลงของเธอต่อ หากลาอูมาเป็นลูกค้า เธอยินดีรับประกันความปลอดภัย มีของให้ขายได้ตลอดปี แน่นอนว่าลาอูไม่สนใจ แถมเขายังเรียกเตเรซาว่าแย่แห้ง อีกอย่างลาอูนี่แหละที่ซื้อสินค้าจากชาวไร่อิสระ เขาเบื่อพวกแก๊งค้ายาน่ารำคาญแล้ว ไม่ได้ว่านะ แต่พวกเธอฆ่าคนเป็นผักปลาเลยว่ะ ส่วนผลการแข่งขันเจ้าปาปิโต้ล่วงไปก่อนแล้วครับ ลูกน้องของลาอูดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่ เขาลุกขึ้นมาเฮลั่น นั่นทำให้เจ้านายของเขาไม่สบอารมณ์ ฟาดด้วยโคมไฟไปที่ก่อนจะโยนเงินใส่ บทสรุปของการยื่นข้อเสนอครั้งแรกคือพังไม่เป็นท่า แต่หากคุณคิดว่าเตเรซาจะยอมถอย ไม่เลยครับ ระหว่างเดินออกจากงาน เธอผ่านมาเห็นลูกน้องของลาอูที่โดนกระทืบ เธออยากจะลองอะไรหน่อย โดยการเข้าไปแสดงความห่วงใย คุณน่าจะเอาน้ำแข็งประคบไว้นะ ก็คือมาอ่อยนั่นแหละครับ แบบว่าแอบนัดเจอกันหลังเลิกงาน ติดอยู่ตรงที่ว่าพอหนุ่มคนนี้เลิกงานหลังเที่ยงคืน มันดึกเกินไปสำหรับเตเรซาเพราะงั้นเสียใจด้วย เตเรซาไม่ได้สนใจเขาหรอกครับ แค่มาหลอกถามข้อมูลเฉยๆ การที่พ่อหนุ่มนั่นบอกว่าเลิกงานหลังเที่ยงคืน มีความเป็นไปได้สูงมากที่ก่อนช่วงเวลานั้นจะมีสินค้ามาส่งที่นิวออร์ลีนท่าเรือที่ไมอามี่ปิดไปแล้วเนื่องจาก ดี อี เอ เข้ามาคุมเข้ม ลาอูต้องการท่าเรือในการนำเข้ามันจึงเหลืออยู่ไม่กี่ที่ และเตเรซามีแผนที่จะทำให้ลาอูเข้ามาเป็นลูกค้า แผนของเตเรซานั้นเป็นอะไรที่เรียบง่าย ในเมื่อลาอูยังมั่นใจในวิธีลักลอบนำเข้าของตัวเอง เธอก็แค่ทำให้ความมั่นใจตรงนั้นหายไป เตเรซาส่งฮาเวียกับคิงจอสมาซุ่มรออยู่ที่ท่าเรือ มองหากลุ่มคนที่ลักลอบขนสินค้าเข้ามา กลุ่มแรกเป็นวงดนตรี พวกเขาแบกกระเป๋าใบโตในนั้นน่าจะใส่ได้หนึ่งร้อยกิโลกรัม แต่ระดับปรมาจารย์อย่างคิงจอสเขาไม่ได้คิดแบบนั้น มันเตะตาเกินไป มือสมัครเล่นน่ะไม่กล้าทำอะไรที่เสี่ยงต่อการถูกจับ กลุ่มที่สองคือลูกเรือ พวกเธอพกกระเป๋าเยอะเกินไปสำหรับการไปเที่ยวเกาะ บิกินี่สองชุดก็พอแล้ว ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ไม่กี่วินาทีต่อมาก็มีรถน่าสงสัยขับมารับกระเป๋าพวกนั้น และปล่อยให้ลูกเรือกลับบ้านอีกทาง ทันทีที่ระบุเป้าหมายได้ก็ถึงเวลาลงมือ ยังจำลูกน้องของลาอูที่โดนกระทืบไปได้ไหมครับ เขารับหน้าที่พารถคันนั้นกลับไปยังโกดัง แต่ระหว่างทางเขาก็เจอปัญหารถคันหน้าไม่ยอมออกตัวสักทีทั้งๆที่ไฟเขียวแล้ว และกว่าเขาจะรู้ตัวก็ช้าเกินไป มีคนสวมหน้ากากถือปืนเข้ามาบุกปล้น สั่งให้พวกเขาทั้งสองลงจากรถ แล้วก็ขับหายไปแบบดื้อๆ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ฮาเวียร์ คิมิเนส เขาคือคนตระกูลเดียวกับโบอัส แต่ต่างคนก็ต่างมีความภักดีเป็นของตัวเอง ฮาเวียร์มาอยู่กับเตเรซาเพราะครั้งหนึ่งเจมส์เคยช่วยชีวิตเขาไว้ การมีสินค้าหายไป ห้า กิโลมันเลยทำให้ฮาเวียร์เกิดความกังวล เป็นฝีมือของโบอัสหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้โบอัสตอบอย่างตรงไปตรงมา เขาเป็นได้หลายอย่างแต่ไม่ได้เป็นหัวขโมย และต่อให้เขาจะสงสัยในสไตล์ของหัวหน้าก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ซื่อสัตย์ ปัญหานี้ไม่รู้จะบานปลายเอาเมื่อไหร่ เตเรซาไม่อยากฆ่าคน แต่นั่นฝืนธรรมชาติของโบอัสมากเกินไป เขาจับชายต้องสงสัยได้แล้วก็ยิงทิ้งแบบไม่ลังเล วันธรรมดาของเตเรซาวันหนึ่ง เธอพาโปเตออกมาขับรถเล่น พามาดูบ้านหลังหนึ่ง ใช่แล้วเธอซื้อมันเป็นของขวัญให้โปเต เจ้าตัวดูจะชอบอกชอบใจมาก ไม่เคยมีใครทำอะไรแบบนี้ให้เขามาก่อนเลย แต่ก็นั่นแหละโปเตสมควรได้ เขาทำงานหนัก ปกป้องเตเรซาคอยให้คำปรึกษา เป็นเพื่อนที่ดีและเป็นครอบครัว มีเรื่องเหงาๆนิดหน่อย โปเตกำลังคิดว่าหากเขาอยู่ที่นี่จะปกป้องเตเรซาได้ยังไง เธออาจจะไม่ต้องการเขาแล้วหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ โปเตคิดมากไปเอง ผ่านไปสักพัก กลไกที่เตเรซาวางไว้ก็ทำงาน ลาอูติดต่อมาหาเธอและอยากจะคุยเรื่องธุรกิจ มาเจอกันที่โรงแรมเดิม ไม่ปล่อยให้รอนาน เตเรซากลับมายังโรงแรมอีกครั้ง พร้อมกับขวดเตกิล่า และจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น ไม่แปลกเลยที่ลาอูจะระวังตัวมากขึ้น เขาไม่ยอมให้ปืนผ่านหน้าประตูได้แม้แต่กระบอกเดียว แน่นอนว่าเตเรซารับได้ ลาอูเรียกเตเรซามาที่นี่ เพราะเขาบอกว่าอยากคุยเรื่องธุรกิจ แต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้น เขากำลังสงสัยว่าเตเรซาอยู่เบื้องหลังการบุกปล้นหรือเปล่า เล่นปูถุงพลาสติกรอไว้เลย เรื่องนี้เตเรซาเตรียมตัวรับมือไว้ก่อนแล้ว เธอเดินหน้าเสนอช่องทางการลักลอบแบบใหม่ มันคือขวดโค้กเหลว เราลักลอบกันแบบนี้ หนึ่งขวดบรรจุได้หนึ่งกิโลกรัม เราแปลงให้เป็นของเหลว แล้วลูกน้องของคุณก็เอาไปแปรรูปกลับเป็นผง ตลอดหนึ่งปี ดี อี เอ ไม่เคยจับเราได้ เราบริหารองค์กรนี้เหมือนกับธุรกิจทั่วไป เราจะเป็นหุ้นส่วนที่ดีกับคุณ ข้อเสนอนี้ทำให้ลาอูไขว้เขวไม่น้อย แต่คำถามใหญ่ของเขาก็คือ ใครกันที่กล้าขโมยของ คนลักลอบของเขาเพิ่งถูกปล้น วันเดียวกับที่เตเรซาขอเข้ามาเป็นผู้จัดหารายใหม่ มันบังเอิญไปนะว่าไหม เรื่องนี้เตเรซาต้องดึงหน้าให้สุด ถ้าฉันทำแบบนั้นกับคุณจริง คุณคิดว่าฉันจะมาที่นี่พร้อมคนคุ้มกันแค่คนเดียวหรอ คุณไม่ใช่นักลักลอบ อาจจะมีใครเห็นอะไรบางอย่างเข้าแล้วตามลูกน้องของคุณไป ข้อเสนอของฉันยังคงเหมือนเดิม และฉันจะให้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขนส่งล็อตแรก ท้ายสุดลาอูก็ยอมใจอ่อน ภายใต้เงื่อนไขหนึ่งข้อ เตเรซาต้องส่งของไปที่ไมอามี่ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หากเธอทำสำเร็จก็จะได้เป็นผู้จัดหาสินค้ารายใหม่ของลาอู หก เดือนหลังจากจบเหตุการณ์ที่ฟีนิกซ์ มันเป็นช่วงเวลาที่ราบรื่นสำหรับเตเรซา เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และก็ได้พบกับนักเปียโนคนหนึ่งที่ชื่อเอ็ดดี้ จะเรียกว่าคบหาดูใจก็ได้ครับ ทั้งสองมักใช้เวลาว่างเรียนรู้วิธีการเล่นเปียโน แต่ก็เหมือนจะมีความลับบางอย่างที่เอ็ดดี้ยังบอกไม่หมด กลับจากซ้อมเปียโนได้ไม่นาน เตเรซาก็เหมือนจะมีปัญหาใหญ่เข้ามาเพิ่ม คนจากกรมตำรวจนิวออร์ลีนเข้ามาพบเธอกลางดึก เขาไม่มีแม้แต่หมายศาล มีก็แต่คำเชิญที่เตเรซาไม่มีวันปฏิเสธได้ เธอถูกพาตัวมายังบ้านหลังโตที่มีเรือนปลูกดอกไม้อยู่ด้านหลัง ลุงคนที่รออยู่คือเซซิลลาฟาเยตเป็นถึงผู้พิพากษาประจำรัฐ เตเรซาไม่ได้ถูกจับเพียงเพราะการติดสินบนเจ้าหน้าที่ เซซิลแค่อยากคุยด้วยเรื่องใบอนุญาตขายเหล้าที่เตเรซาอยากได้นักได้หนา มาแนวนี้เตเรซาก็ต้องยอมเล่นตามเกม บอกว่าเธอยังใหม่กับนิวออร์ลีน มีอะไรก็ช่วยแนะนำหน่อย เรื่องมันก็ง่ายๆ ถ้าจะเข้ามาทำธุรกิจในเมืองของเซซิล เตเรซาต้องจ่ายภาษี เรามาตกลงกันแบบง่ายๆ สักหนึ่งหมื่น อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเตเรซาหมุนเงินไม่ทันหรือเปล่า เพราะเธอเลือกที่จะขอเวลา อ้างว่าค่าตกแต่งร้านมันแพง เป็นไปได้ขอเวลาสักสองอาทิตย์ สิบสี่ วัน นั่นเป็นเวลาที่ทำให้เซซิลคิดหนัก เขาก็เลยถามว่าชอบดอกกุหลาบไหม คนส่วนใหญ่มักคิดว่ามันปลูกยาก แต่มันก็เป็นแค่สาวน้อยช่างเรียกร้อง มันต้องการแสงแดดวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง พื้นที่ที่มากพอเพื่อให้รากแผ่ขยายได้ แต่รู้ไหมว่าส่วนผสมหลักคืออะไร เลือด นักพฤกษศาสตร์ส่วนใหญ่จะบอกว่าใช้เลือดแห้งจากสัตว์ได้ มันมีไนโตรเจนที่กุหลาบต้องการ แต่ผมคิดว่าการที่สาวน้อยคนนี้มีหนาม เพราะมันมีเหตุผลที่มากกว่านั้น เธอใครอยากได้สิ่งที่ไหลผ่านเส้นเลือดของมนุษย์ และโชคดีที่เลือดของเรามีมากมาย เตเรซามีเวลาสองอาทิตย์สำหรับเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวแน่นอน ปิดท้ายตอนนี้กันด้วยเรื่องที่เตเรซาไม่อาจอยู่เฉยได้ โทนี่ เขาโทรมาหาเตเรซาและบอกว่ามีคนพยายามฆ่าผม ต่อเนื่องกันในตอนที่สอง เพื่อใครลืมนะครับ โทนี่คือลูกชายของเบลนดา เพื่อนที่ดีที่สุดของเตเรซา พวกเธออยู่ด้วยกันตั้งแต่ตอนที่กูเอโลเจอเตเรซาครั้งแรก มีความสุขร่วมกัน ความทุกข์ก็เช่นกัน ครั้งหนึ่งเพื่อนสนิทคนนี้เคยขอกับเตเรซาไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดูแลโทนี่ด้วย ข้ามฟากมาที่เท็กซัส เตเรซาส่งคนที่เธอไว้ใจที่สุดมาตามสืบเรื่องของโทนี่ เขาเริ่มจากที่โรงเรียน พอมาถึงก็พบว่าที่นี่เกิดเหตุร้ายแรงขึ้น ไม่มีอะไรรับประกันได้เลยว่าโทนี่ยังมีชีวิตอยู่ ในอีกฟากหนึ่งจะเป็นการส่งของให้ลาอู คนของเตเรซาขับรถบรรทุกเตกิล่าสูตรเด็ดมาเต็มคัน เตรียมพร้อมสำหรับการส่งไปยังปลายทาง ฮาเวียไม่ได้ไปเองนะครับ งานของเขาก็คือการเอารถมาส่งให้คนของลาอู สถานที่นัดพบเป็นร้านอาหารแห่งหนึ่ง วางกุญแจไว้ที่ล้อหน้า รอให้คนของลาอูขับรถคันนี้ออกไป ทุกอย่างดำเนินไปได้อย่างปกติ คนของลาอูออกจากร้านอาหารไปพร้อมกับรถที่มีสินค้าอยู่เต็มคัน ติดอยู่ตรงที่ว่าดูมาสส่งคนติดตามรถบรรทุกคันนั้นตั้งแต่ขับออกมาจากโกดัง มีช่วงหนึ่งครับที่เอ็ดดี้โทรหาเตเรซาก็ชวนคุยตามปกติ และพอเขาได้ยินเสียงของเตเรซาก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเธอมีเรื่องหนักใจอะไร เตเรซาเลือกบอกไปตามตรงว่าลูกชายของเพื่อนเธอหายตัวไป เขาสำคัญมาก เอ็ดดี้ก็คงไม่อยากให้เตเรซาเครียดจัด ปลอบใจเธอไปว่าเด็กๆน่ะ พวกเขามีกระเพาะที่ใหญ่พอๆกับตัว หิวเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็กลับมา หรือถ้าให้ผมช่วยอะไรโทรหาผมได้นะ ที่คุณเห็นอยู่นี้คือคนของลาอู คนขับเป็นหลานของเขาเลยนะครับ ระหว่างทางขับไปไมอามี่ พวกเขาพบความผิดปกติสองสามอย่าง เส้นทางที่เคยเปิดตลอดกลับมีการซ่อมแซมถนน หนำซ้ำยังมีรถน่าสงสัยขับตามมาติดๆ ขับต่อไปอีกไม่นานก็เจอรถขับสวนทางมา เมื่อได้เวลาที่พอเหมาะคนของดูมัสก็เริ่มลงมือ ขับรถมาปิดล้อมพร้อมกับอาวุธจัดเต็ม สถานการณ์นี้กดดันให้หลานของลาอูเกิดสติแตก เขาเปิดก่อนเพื่อหวังเอาตัวรอดการปะทะจึงตามมา เขายิงคนของดูมัสไปได้หนึ่งคนก่อนจะวิ่งหนีเข้าไปในป่า ก็ไปได้ไม่ไกลหรอกครับ สรุปว่าดูมัสได้ตัวหลานชายพร้อมกับรถบรรทุกที่มีเตกิล่าสูตรเด็ด ทางโปเตก็ยังวุ่นอยู่กับการหายตัวไปของโทนี่ เขาอดสงสัยไม่ได้ก็เลยเข้าไปเช็คบริเวณโรงเรียน แต่ทุกอย่างในพื้นที่จุดนี้ถูกกันไว้เป็นพยานหลักฐาน โปเตไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่ง ล่าสุดก็ต้องถึงขั้นลงไม้ลงมือล็อกสลับไปแล้ว แต่ที่น่าห่วงดูจะเป็นหลานชายของลาอูมากกว่า ดูมัสได้ตัวเขากับรถบรรทุก ที่แปลกก็คือทำไมคนขับรถส่งเตกิล่าถึงพกปืน ประกันของหายก็มีอยู่แล้ว คือดูมัสไม่รู้นะครับว่าพ่อหนุ่มคนนี้เป็นหลานชายของเจ้าพ่อแก๊งค้ายา ส่วนของที่ได้จากรถก็ไม่มีอย่างอื่นเลยนอกจากเตกิล่า ไม่ว่าดูมัสจะพยายามค้นหาหรือเค้นถามข้อมูลก็ยังไม่ได้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน ว่าแต่ทำไมเขาถึงจ้องเล่นงานเตเรซ่าใช่ไหมครับ อันนี้ต้องย้อนความกันนิดหนึ่ง เขาเป็นหัวหน้าสมาพันธ์ผู้ค้าผิวสี การที่เตเรซ่าเอาเตกิล่าเข้ามาขาย อาจจะทำให้คนอื่นหันไปดื่มเตกิล่ามากกว่า ดูมัสก็แค่ปกป้องธุรกิจถูกกฎหมายในพื้นที่ ส่วนที่ดักปล้นรถบรรทุกก็เพื่อเช็คดูว่ามีของผิดกฎหมายอะไรด้วยหรือเปล่า จะได้หาเรื่องส่งเตเรซ่าไปนอนคุก หมดปัญหากวนใจ เรื่องอีกอย่างที่ดูมัสให้ความสำคัญก็คือลูกน้องที่ถูกยิง พี่เขาอยากไปหาหมอครับ แต่แผลแค่นี้ไม่ต้องไปก็ได้ จิบเตกิล่านี่ซะจะได้ลืมความเจ็บปวด แค่ลองอึกแรกก็ถึงกับบ้วนทิ้งเลยครับ รสชาติมันห่วยแตกเกินไป แต่เอาน่ะ ดีกว่าไม่มีอะไรเลย ทางด้านเตเรซาก็ยังวุ่นอยู่กับการตามหาโทนี่ เธอสืบค้นจากโซเชียลมีเดียจนไปเจอกับลุงคนหนึ่งที่ถ่ายรูปคู่กับโทนี่ สลับมาที่โปเตแบบเร็วๆ หลังแอบเข้ามาได้เขาก็มาเช็คถุงเก็บศพที่อยู่ในรถ ทำใจและภาวนาให้คนที่อยู่ในถุงไม่ใช่โทนี่ และโชคดีที่ไม่ใช่ เตเรซาและโปเตโทรแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เธออยากจะให้โปเตไปเช็คที่บ้านคุณลุงของโทนี่ ไวที่สุดเท่าที่จะไปได้ อันที่จริงเตเรซาก็จะไปที่เท็กซัสด้วยครับ ติดอยู่ตรงที่ว่าหลานชายของลาอูหายไปพร้อมกับรถบรรทุก และเขากำลังสงสัยเตเรซา ลาอูเดือดจัดต่อให้เตเรซาจะหาของใหม่มาทดแทน แต่ชีวิตหลานชายของเขาไม่สามารถหาสิ่งอื่นมาทดแทนได้ หากเกิดอะไรขึ้นเตเรซาจะติดหนี้ที่ต้องชดใช้ด้วยชีวิต รถบรรทุกทุกคันของเตเรซามี จี พี เอส ติดตั้งไว้ ไม่ใช่เรื่องยากที่จะตามรอย ฮาเวียกับคนอื่นๆ เตรียมอาวุธกันแบบจัดหนักจัดเต็ม พร้อมละเลงเลือดกันเต็มที่ ขณะเดียวกันคนของดูมัสก็ยังวุ่นอยู่กับการหายาผิดกฎหมาย อะไรก็ได้ที่สามารถเอาผิดเตเรซาและส่งเธอไปนอนคุก แต่ต่อให้พวกเขาจะรื้อทั้งคันก็ยังไม่เข้าใกล้ความเป็นจริง ดูมัสเดือดจัดเขาจะเผาหลานชายของลาอูทิ้งแล้วครับ โชคดีที่เตกิล่าสูตรเด็ดมันออกฤทธิ์ซะก่อน คนของดูมัสที่โดนยิงช็อกคาเก้าอี้ ดื่มสดๆขนาดนั้นไม่มีใครรอดแน่ แล้วพอดูมัสได้ลองชิมเตกิล่าขวดที่เหลือเขาก็เข้าใจ มันคือโค้กที่ถูกแปรรูปเป็นของเหลว ไม่ได้มีแค่ขวดเดียวแต่เต็มคันรถ นับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไปเป้าหมายของดูมัสก็เปลี่ยน ข้ามฟากไปที่โปเต เขาเดินทางมาถึงบ้านลุงของโทนี่ มีหลายอย่างที่ผิดปกติ ทุกอย่างดูเงียบเกินไป ประตูด้านหน้าถูกงัด ข้าวของกระจัดกระจาย รอยเลือด และศพของคุณลุง สภาพภายในบ้านเป็นคำตอบได้อย่างชัดเจน โปเตรีบติดต่อไปหาเตเรซาบอกว่ามือปืนเจอที่นี่ก่อนเขา ส่วนโทนี่ดูเหมือนว่าเขาจะหนีไปได้ วางสายไม่ทันไร โปเตก็เหมือนจะเจองานใหญ่ เขามองไปเห็นรถคันหนึ่งที่จอดอยู่หลังบ้าน ดูยังไงก็ไม่น่าจะใช่ของคุณลุง โปเตพยายามเดินเช็คอย่างระมัดระวัง เบาะแสอีกอย่างที่น่าสนใจก็อยู่ในรถคันนั้น มันเป็นแฟ้มสีแดงที่มีประวัติและข้อมูลทุกอย่างของเตเรซา รวมไปถึงรูปถ่ายของโทนี่ ใครกันล่ะที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ตัดภาพมาอีกทีกลุ่มของเตเรซาที่ตามมาจาก จี พี เอส ก็บุกมาถึงบริเวณโกดัง น่าเสียดายที่พวกเขามาช้าเกินไปไม่มีใครอยู่ที่นี่ นอกจาก จี พี เอส ที่ถูกทิ้งไว้กับเตกีล่าที่ล่วงแตก ใครก็ตามที่ลงมือ พวกนั้นรู้แล้วว่าเตเรซาไม่ได้มีแค่ธุรกิจขายเหล้า พอกลับมาถึงบาร์เตเรซาก็ต้องรับมือกับความเดือดดาลของลาอู เขาจับบาร์เทนเดอร์ไว้เป็นตัวประกัน หากหลานชายของเขาไม่กลับมาก็จะไม่มีใครออกจากที่นี่ได้แบบเป็นๆ เตเรซาไม่อยากเสียผู้ค้าปลีกคนสำคัญ เธอจึงเลือกเส้นทางที่เสียหายน้อยที่สุด เตเรซาสั่งให้ฮาเวียกับคิงจอสลดปืน ยิงกันเองก็ไม่ได้อะไร ตอนนี้ความจริงตั้งหากที่สำคัญที่สุด เตเรซายอมรับไปตรงๆ ก่อนหน้านี้เธอโกหกลาอู เธอนี่แหละที่ขโมยของจากท่าเรือ มาบอกทำไมเอาตอนนี้ใช่ไหมครับ ก็เพราะเตเรซาอยากจะให้ลาอูเชื่อหลังจากนี้ การก่อเหตุครั้งนี้ไม่ใช่ฝีมือของเธอ เราต้องการสิ่งเดียวกัน คือหุ้นส่วนที่แน่นแฟ้นและเอาหลานชายของคุณกลับคืนมา การเสียคนรักเพราะธุรกิจน่ะมันทำใจยาก เตเรซาเข้าใจเรื่องนั้น ทั้งหมดที่ว่ามาไม่ได้ช่วยให้ลาอูใจเย็นลงได้ จนกระทั่งมีเสียงโทรศัพท์ร้านดังขึ้น เมื่อเตเรซารับ เธอก็รู้ได้โดยทันทีว่านี่เป็นฝีมือของดูมัส เขารู้ว่าสินค้าที่หายไปอยู่ที่ไหน และถ้าอยากได้คำตอบมาที่คลับแล้วเราค่อยคุยกัน เตเรซาใช้โอกาสนี้ปรับความเข้าใจกับลาอูใหม่ เธอจะไปหาดูมัสและพาหลานชายของเขากลับคืนมา แต่เพื่อเป็นหลักประกันว่าเตเรซาจะไม่หักหลัง คิงจอสยินดีเสนอตัวเองเป็นสิ่งแลกเปลี่ยน สรุปว่าลาอูใจเย็นลงมาบ้าง และอีกเรื่อง หากเขาสูบซิการ์หมดแล้วเตเรซาไม่กลับมาพร้อมกับหลานชาย ทุกคนตาย ทางโปเตเขาก็ยังออกค้นหาบริเวณป่าไปเรื่อยๆ แต่แล้วเขาก็พลาดโดนเคลลี่ฟาดหลังเข้าให้เต็มๆ โปเตไม่ได้หลอนครับ เคลลี่ยังไม่ตาย โทนี่ก็อยู่กับเธอนี่แหละ จังหวะที่โดนเคลลี่ฟาด โปเตทำปืนลั่นครับ มือสังหารก็เลยหาตำแหน่งของพวกเขาได้ไม่ยาก กลุ่มของโปเตไม่มีทางเลือกอื่น พวกเขาต้องวิ่งหนีและหาที่ซ่อนตัวไปเรื่อยๆ เท่าที่เคลลี่บอกได้พวกนั้นมีกันประมาณสองคน แต่ก่อนอื่นโปเตต้องลากเคลลี่ออกมาเคลียร์ ซึ่งเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนั้นเจมไม่ได้ยิงเคลลี่ เขาปล่อยเธอไป นับจากนั้นเธอก็ซ่อนตัวมาโดยตลอด จนวันหนึ่งโทนี่ติดต่อไปหาเคลลี่ แล้วบอกว่าเขากำลังต้องการความช่วยเหลือ เคลลี่ก็เลยมาที่นี่ ถึงจะเสี่ยงตายแต่เธอไม่ลังเล อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เคลลี่ได้ใจโปเต เขาให้ปืนเธอไว้กระบอกหนึ่ง หากเกิดอะไรขึ้นกับเขาดูแลโทนี่ด้วย โปเตออกตามล่ามือปืนอีกครั้ง แต่มันจะไม่ง่ายเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ปืนของเคลลี่มีกระสุนสี่นัด ส่วนของโปเตมีอยู่แค่สอง ตลอดการไล่ล่าเราจะได้ยินแค่เสียงปืน นัดแรกที่ลั่นออกไป เคลลี่เห็นแล้วว่าโปเตยิงมือปืนได้หนึ่งคน จากนั้นไม่นานอีกหนึ่งนัดก็ถูกลั่น ใช้เวลาสักพักเตเรซาก็มาถึงคลับของดูมัส คนที่รอเธออยู่มีเจ้าของคลับกับหลานของลาอูที่ถูกจับไว้เป็นตัวประกัน อย่างที่บอกครับเป้าหมายของดูมัสได้เปลี่ยนไปนิดหน่อย เขารู้ว่าเตเรซามีธุรกิจอย่างอื่นที่ไม่ใช่การขายเตกีล่า ระหว่างที่รอให้เตเรซากลับมา มันได้เกิดความกังวลขึ้นในหัวของคิงจอส ไม่ใช่ว่าเขาไม่ไว้ใจหัวหน้าตัวเอง แต่อย่างน้อยๆเขาก็อยากแบ่งเบาภาระของเตเรซา มองหาคนติดอาวุธที่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุดก่อนจะหาจังหวะเปิดก่อน แน่นอนว่ามันไม่ได้ผล และมันยิ่งทำให้ความอดทนของลาอูลดน้อยลงไปทุกที กระสุนนัดที่สองของโปเตพลาดเป้า เขาไม่เหลืออย่างอื่นนอกจากมือทั้งสองข้าง ลงไปซัดกับพี่มือปืนยับ โชคดีครับที่ตอนนั้นเคลลี่วนกลับมาช่วยได้ทัน นั่นเปิดโอกาสให้โปเตกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ ก่อนจะเชือดมือปืนคนนั้นทิ้งต่อหน้าต่อตาโทนี่ กลับมาที่คิงจอส ลาอูยอมรับในความกล้าหาญและเขาจะทำให้หลายๆอย่างมันง่ายขึ้น เอางี้ลาอูจะฆ่าคิงจอสก่อน เขาจะได้ไม่ต้องเห็นแม่สาวนี่ตาย เจบาร์เทนเดอร์นี่ก็ไม่ธรรมดา ถ่มน้ำลายใส่พร้อมกับสาปแช่ง ขอให้หลานแกตายแล้วเตเรซ่าส่งแกตามหลานแกไป ลาอูจะยิงบาร์เทนเดอร์ทิ้งแล้วครับ แต่ในตอนนั้นโทรศัพท์หลานดังขึ้นพอดี เตเรซ่าได้ตัวหลานชายขึ้นมาแล้ว และการรักษาคำพูดถือเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากได้ตัวหลานชายคืนมา ดูมัสก็ยังคืนสินค้าทั้งหมดที่เขาขโมยไป ว่าแต่ข้อแลกเปลี่ยนคืออะไรใช่ไหมครับ ของมันแน่อยู่แล้ว เตเรซาต้องขายสินค้าให้ดูมัส ส่วนธุรกิจระหว่างลาอูถึงจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม มาหาโปเต้กันอีกสักรอบ เขาไปค้นดูเอกสารที่เจอในรถ สืบดูทุกอย่างจนรู้ว่านี่เป็นฝีมือของท่านนายพลกอเตส เขาจ่ายเงินจ้างมือปืนก่อนถูกฆ่าตาย มันก็เหมือนกับกระสุนที่ออกจากลำกล้องปืน ไม่มีทางเรียกคืนได้ จากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ โปเตสามารถพาเคลลี่กับโทนี่กลับไปได้อย่างปลอดภัย และแทนที่จะจบแค่นั้นแต่ไม่ มือปืนคนแรกที่โดนยิงเขายังไม่ตาย ปิดท้ายตอนนี้ที่กลางดึกวันเดียวกัน ระหว่างทางกลับไปนิวออร์ลีน เคลลี่มีคำถามที่โปเตไม่มีทางตอบได้ ตอนนี้เตเรซายังอยากให้ฉันตายอยู่ไหม ทั้งสองเงียบไปสักพัก ถึงจะเป็นการทรยศเตเรซาแต่โปเตทำใจไม่ได้จริงๆ เขาอาศัยช่วงเวลาที่โทนี่กำลังนอนหลับ จอดแวะข้างทาง สั่งให้เคลลี่หายตัวไปอีกรอบ แต่มันเลยจุดนั้นไปไกลแล้วครับ เคลลี่เบื่อที่จะหนี หากเตเรซายังอยากฆ่าเธออยู่ก็ตามนั้น เธอรับได้ เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน เปิดซีซั่นกันที่ตลาดใหม่ นิวออร์ลีน ขอสรุปแบบโดยรวม เตเรซาได้ของจากคาสเตลเหมือนเดิม บรรจุลงขวดแล้วส่งไปขายนอกรัฐ สาเหตุที่เลือกนิวออร์ลีน เพราะเตเรซาเชื่อว่าที่นี่จะเป็นบ้านหลังใหม่ เธอเตรียมสร้างธุรกิจถูกกฎหมายไว้พร้อมแล้ว แต่จุดเปลี่ยนมาอยู่ที่ฝ่ายของเจ้าถิ่น ลาอู เขาอยู่ที่นิวออร์ลีนเหมือนกัน แต่ส่งของไปขายที่ไมอามี่ เตเรซาไม่มีพ่อค้ารายย่อยอยู่ที่นั่น ก็เลยต้องเปลี่ยนให้ลาอูมาเป็นลูกค้า อ๋ออีกอย่างมันคือคำสั่งจากคาสเตลด้วยแหละครับ ต่อไปเป็นเรื่องของดูมัส เขาก็แค่อยากปกป้องย่านของตัวเอง ไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาเป็นคู่แข่ง ดูมัสวางแผนกำจัดเตเรซา แต่พอรู้ว่าเธอขายอะไรเขาก็อยากแจมด้วย อีกคนที่ขาดไปไม่ได้ก็คือผู้พิพากษาเซซิลลาฟาเยต เขาต้องการอะไรยังคงเป็นปริศนาอยู่ และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา เอ็น เอฟ Theater สวัสดี